พบกันเช่นเคยนะคะ เมนูทำบุญของแม่อ้อยเช้านี้นะคะ ก็คือแกงคั่วหมูสามชั้นใส่สะตอนะคะ ผัดให้เขาหอมก่อนนะคะ หรือใครไม่ใส่กะทิก็สามารถเป็นน้ำมันได้นะคะมาฟังเคล็ดลับความอร่อยนะคะ พริกแกงแม่อ้อยก็ใช้ขีดนึงนะคะ โอเค หอมแล้ว แล้วก็ตามด้วยหมูสามชั้นค่ะ หมูสามชั้นแม่อ้อยใช้8ขีดนะคะ เราก็จะผัด ให้หมูเขารัดตัวก่อนนะคะ แล้วเราค่อยใส่หางกะทิลงไป โอเค หมูของเราก็เริ่มรัดตัวแล้วค่ะ ทีนี้เดี๋ยวแม่อ้อยจะใส่หางกะทิลงไปนะคะ หางกะทิของเราก็ทำไม่ยากค่ะ วันนี้แม่อ้อยใช้กะทิกล่องนะคะ แล้วก็ใช้กะทิอะค่ะ มาผสมกับน้ำ ก็จะกลายเป็นหางกะทิแล้วค่ะ ขอเคี่ยวหมูไว้สักพักนะคะ แล้วเดี๋ยวมาทำกันต่อค่ะ โอเค ตอนนี้หมูของเราก็ได้ที่แล้วค่ะ ทีนี้เดี๋ยวแม่อ้อยจะปรุงเครื่องกันก่อนนะคะ ก่อนอื่นเพิ่มความแซ่บนัวด้วยตัวนี้ค่ะ ผงปรุงรสนะคะ แล้วก็ตามด้วยน้ำตาลค่ะ รสชาติที่ปรุงได้ตามชอบใจนะคะ แต่อย่าเพิ่งใส่น้ำปลาลงไปนะคะ เพราะว่าพริกแกงเราอาจจะเค็มนะคะ ต้องคอยระวังนะคะ เพราะพริกแกงนี่คือเป็นพริกแกงที่เราซื้อมานะคะ ก็ไม่รู้ว่าเขาใส่เค็มขนาดไหนนะคะ ต้องระวังนิดนึงนะคะ แล้วเวลาแกงคั่วเคล็ดลับก็คือต้องหาพริกแกงที่ เรามั่นใจว่าความอร่อยเป็นเลิศนะคะ เอามาแกงเขาถึงจะอร่อยนะคะ เดี๋ยวเราขอชิมรสชาติดูเบื้องต้นก่อนนะคะ ก่อนที่จะใส่สะตอลงไปค่ะ พริกแกงอ่ะเค็มจริงๆค่ะ เดี๋ยวแม่ขอหยอดน้ำตาลอีกนิดนึงนะคะ รสอื่นได้หมดแล้ว ทีนี้นะคะ เรามาใส่ตัวสะตอลงไปเลยค่ะ น่ากินมากเลยค่ะ เราจะไม่ใส่น้ำเยอะนะคะ จะเป็นคุกคิกคุกคิกค่ะ เดี๋ยวแม่อ้อยจะราดกะทิลงไปอีกรอบหนึ่งก็เป็นอันเสร็จพิธีนะคะ แม่อ้อยราดกะทิลงไปอีก นิดหนึ่งก็ใช้ได้ละ เสร็จนะคะ เราโรยด้วยตัวนี้ค่ะ ใบมะกรูดนะคะ แล้วก็พริกนะคะ พริกก็สวนหลังบ้านแม่อ้อยเองค่ะ เรียบร้อยสำหรับแกงคั่วหมูสามชั้นใส่สะตอนะคะ เมนูสำหรับทำบุญของแม่อ้อยเช้านี้ค่ะเลยนะคะ ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์กับเพื่อนชาว YouTube นะคะ ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่อง Aroijung by อ้อยอิงค่ะ แล้วพบกันคลิปหน้า สวัสดีค่ะ